ในสูตรนี้ที่ชื่อว่า อนุตตริยสูตรเนี่ย พระองค์ก็ได้ทรง ตรัส แยกแยะให้เห็นว่าการ ได้เห็นสิ่งที่ประเสริฐการได้ฟังสิ่งที่ประเสริฐการได้ศรัทธาสิ่งที่ประเสริฐ การได้ศึกษาสิ่งที่ประเสริฐการได้บำรุงสิ่งที่ประเสริฐและการ ตามระลึกถึงสิ่งที่ประเสริฐ กับสิ่งที่ไม่ประเสริฐนั้นน่ะ มันแตกต่างกันอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนุตตริยะ6ประการนี้6ประการเป็นไฉนคือ ทัศนานุตตริยะ1คือการได้เห็น สิ่งที่ประเสริฐสวนานุตตริยะ1ก็คือการได้ฟังสิ่งที่ประเสริฐ ลาภานุตตริยะ1ก็คือการได้ศรัทธาสิ่งที่ประเสริฐ สิกขานุตตริยะก็คือการได้ศึกษาสิ่งที่ประเสริฐ ปาริจริยานุตตริยะ1ก็คือการได้บำรุงสิ่งที่ประเสริฐ อนุสตานุตตริยะ1ก็คือการได้ตามระลึกถึงสิ่งที่ประเสริฐ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ทัศนานุตตริยะเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมไปเพื่อดูช้างแก้วบ้าง ม้าแก้วบ้าง แก้วมณีบ้าง ของใหญ่ของเล็ก อันนี้ก็คือ ยัง มีความ พอใจ ในการได้ไปดูในเห็น ในสิ่งที่เป็นกามคุณเป็นเรื่องของกามนั่นเองของสวยๆงามๆนั่นเอง ย่อมไปดูสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดปฏิบัติผิด เนี่ยได้ไปดูสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดปฏิบัติผิด ซึ่งผู้นั้นเองก็ไม่รู้หรอกว่า ผู้นี้ปฏิบัติผิดเนี่ยเห็นผิด เห็นแต่ว่า ปรงผมและหนวดนะ ห่มผ้าย้อมฝาด ก็ไม่ได้ มีการพิจารณาโดยแยบคายว่าท่าน มีการปฏิบัติเนี่ยอย่างไรนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทัศนะนั้นมีอยู่เราไม่กล่าวว่าไม่มี ก็แต่ว่าทัศนะนั้นเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชนไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อความดับ เพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน การไปเห็นอย่างเนี้ยมันไม่ได้เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพานเลยพระองค์ก็ทรงตรัสไว้ว่าอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่น มีความรักตั้งมั่นมีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่ง ย่อมไปเห็นตถาคต หรือสาวกของตถาคต การเห็นนี้ยอดเยี่ยมกว่าการเห็นทั้งหลาย ย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงความโศกและความล่ำไรเพื่อความดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุญาณธรรมเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน การที่เราจะรู้ว่าขณะนี้เนี่ยพระศาสดาได้ปรินิพพานไปแล้วเนี่ยการได้ไปเห็นสาวกของตถาคตเราจะรู้ได้อย่างไรว่าบุคคลนี้ เป็นสาวกที่เดินตามคำสอนของตถาคตเราก็ต้องมี ความรู้ความเข้าใจว่าลักษณะ ของผู้เป็นสาวกเนี่ย ของตถาคตเนี่ยเป็นอย่างไร อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่บุคคลมีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่น มีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่ง ย่อมไปเห็นตถาคตหรือสาวกของตถาคตนี้เราเรียกว่าทัศนานุตริยะ ก็ทัศนานุตริยะเป็นดังนี้ การได้เห็นสิ่งที่ประเสริฐ ก็คือได้เห็น ตถาคตหรือสาวกของตถาคต ขณะนี้ตถาคตได้ปรินิพพานแล้วเนี่ยซึ่งพระองค์ก็ได้ทรง ประกาศว่าให้ใช้ธรรมเนี่ยธรรมและวินัยนั่นแหละเป็นศาสดาแทนต่อไป คือการ ที่จะได้เห็นตถาคตก็คือจะต้องได้เห็นธรรม และวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ดีแล้วนั่นเองว่าพระองค์ ประกาศธรรมและวินัยนั้นคืออะไรก็ต้องรู้ แล้วก็สาวก ของตถาคตก็คือผู้ที่เดินตามธรรมและวินัยของตถาคตนั่นเอง นะที่จะเป็นสาวกที่แท้จริงของพระศาสดา ก็สาวนานุตริยะเป็นอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมไปฟังเสียงกรองบ้างเสียงพิณบ้างเสียงเพลงขับบ้าง หรือเสียงสูงสูงต่ำต่ำเนี่ยก็คือยัง พอใจที่จะไปฟัง เสียงนะ ที่ไพเราะนั่นเองนะเสียงที่ชาวโลกนะเขาฟังกัน ย่อมไปฟังธรรมของสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดปฏิบัติผิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการฟังนี้มีอยู่เราไม่กล่าวว่าไม่มี ก็แต่ว่าการฟังนี้เป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชน ไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อความดับเพื่อความสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน เนี่ยพระองค์ก็ได้ทรงตรัสไว้ว่าเนี่ยการฟังเนี่ยเป็นกิจเลว เนี่ยเพราะอะไรที่พระองค์ตรัสว่าเป็นกิจเลวเพราะมันไม่ได้เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัด เพื่อความดับเพื่อสงบระงับเพื่อ การหลุดพ้นเพื่อนิพพานนั่นเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่น มีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่ง ย่อมไปฟังธรรมต่อตถาคตหรือสาวกของตถาคตการฟังนี้ยอดเยี่ยมกว่าการฟังทั้งหลาย ย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพานนั่นเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่บุคคลมีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่น มีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่งย่อมไปฟังธรรมของตถาคตหรือสาวก ของตถาคตนี้เราเรียกว่าสวนานุตริยะก็ราภานุตริยะเป็นอย่างไรคือการได้ศรัทธาที่ประเสริฐ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมได้ลาภคือได้บุตรบ้างได้ภรรยาบ้างได้ทรัพย์บ้าง ได้ลาภมากบ้างน้อยบ้าง นะก็คือยังยินดี กับการได้บุตรได้ภรรยาการได้ทรัพย์นะได้มากบ้าง ก็คือ การได้เกี่ยวกับเรื่องของกามคุณห้านั่นเอง ได้ศรัทธาต่อสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดปฏิบัติผิด เห็นไหมว่าก็จะเริ่มอันนี้จะเห็นว่าเป็นปฏิจจสมุปบาทนะ คือการได้เห็นเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าการได้เห็น นั้นนะเป็นการเห็นที่ผิดพอได้เห็นผิดก็ได้ฟังผิดพอได้ฟังผิดเนี่ย ก็คิดว่าเขาได้ศรัทธาสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นการศรัทธาที่ผิดนั่นเอง นะได้ศรัทธาต่อสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดปฏิบัติผิดดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลาภนี้มีอยู่เราไม่กล่าวว่าไม่มีก็แต่ว่าลาภนี้เป็นของเลวเนี่ยพระองค์ก็บอกเป็นของเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประเสริฐ นะไม่เป็นไปเพื่อนิพพานนั่นเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่นมีศรัทธาไม่หวั่นไหว มีความเลื่อมใสยิ่งย่อมศรัทธาตถาคตหรือสาวกของตถาคต การได้ศรัทธานี้ยอดเยี่ยมกว่าการได้ทั้งหลายย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลายเพื่อก้าวล่วงความโศกและความล่ำไรเพื่อความดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัสนั่นเอง เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่บุคคลมีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่นมีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่ง ได้ศรัทธาในตถาคตหรือสาวกของตถาคตนี้เราเรียกว่าลาภานุตริยะ อันนี้คือการได้ศรัทธาที่ประเสริฐ ก็สิกขานุตริยะเป็นอย่างไรดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมศึกษาศิลปะเกี่ยวกับช้างบ้างม้าบ้าง นะรถบ้างธนูบ้างดาบบ้างศึกษาศิลปะชั้นสูงชั้นต่ำย่อมไปศึกษาต่อสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดปฏิบัติผิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการศึกษานี้มีอยู่เราไม่กล่าวว่าไม่มี ก็แต่ว่าการศึกษานี้เป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย นะก็คือไม่เป็นไปเพื่อนิพพานนั่นเองเห็นไหม แม้แต่ สมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดเนี่ย ยังไปศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์หรือความรู้ทางโลกนั่นเอง นะชาวโลกส่วนใหญ่ก็ ยกย่องกันว่าดีเนี่ยแต่พระองค์บอกว่าเนี่ยเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้าน ไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์ส่วนผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่นมีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่งย่อมศึกษาในอธิศีลบ้างอธิจิตบ้างอธิปัญญาบ้างในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว การศึกษานี้ยอดเยี่ยมกว่าการศึกษาทั้งหลาย ย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลายเพื่อก้าวล่วงความโศกเนี่ยเพื่อความล่ำไรเพื่อความดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัสเพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพานนั่นเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่บุคคลมีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่น มีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่ง ย่อมศึกษาในอธิศีลบ้างอธิจิตบ้างอธิปัญญาบ้าง ในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วนี้เราเรียกว่าสิกขานุตริยะนี่คือการศึกษาที่ประเสริฐนั่นเอง ก็ปาริจริยานุตริยะเป็นอย่างไรดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมไปบำรุงกษัตริย์บ้างพราหมณ์บ้างคฤหบดีบ้างบำรุงคนชั้นสูงชั้นต่ำ นะ อันนี้คือการบำรุง ในแบบของโลกโลกนั่นเอง ย่อมไปบำรุงต่อสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดปฏิบัติผิดเห็นไหมก็จะเริ่มตั้งแต่การได้ไปเห็นไปฟังไปศรัทธาเนี่ยไปศึกษาในสิ่งที่ผิดๆเนี่ยก็จะตามมาซึ่งการบำรุงที่ผิดๆนั่นเอง ย่อมไปบำรุงต่อสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิด ปฏิบัติผิด ภิกษุทั้งหลายการบำรุงนี้มีอยู่เราไม่กล่าวว่าไม่มีก็แต่ว่าการบำรุงนี้เป็นการบำรุงที่เลวเนี่ยพระองค์ตรัสแล้ว เพราะอะไรเพราะเป็นการบำรุงที่ไม่ประเสริฐไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อนิพพานนั่นเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่นมีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่ง ย่อมบำรุงตถาคตหรือสาวกของตถาคตการบำรุงนี้ยอดเยี่ยมกว่าการบำรุงทั้งหลาย ย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลายเพื่อก้าวล่วงความโศกและความล่ำไรเพื่อความดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุญายธรรมเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพานนั่นเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่บุคคลมีศรัทธาตั้งมั่น มีความรักตั้งมั่นมีศรัทธาไม่หวั่นไหว มีความเลื่อมใสยิ่งย่อมบำรุงตถาคต หรือสาวกของตถาคตนี้เราเรียกว่าปาริจริยานุตริยะเนี่ยคือการบำรุงที่ประเสริฐนั่นเอง ข้อต่อไป ก็อนุสตานุตริยะเป็นอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมระลึกถึงการได้บุตรบ้าง ได้ภรรยาบ้างได้ทรัพย์บ้างหรือการได้มากได้น้อยเนี่ย คือการไประลึกในเรื่องของ กามคุณห้านั่นเองก็คือการได้บุตรได้ภรรยาเนี่ยได้ทรัพย์เนี่ย ย่อมระลึกถึงสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดปฏิบัติผิด ก็จะเห็นว่าเนี่ย ก็จะเริ่มตั้งแต่การได้ไปเห็นการได้ไปทัศนะที่ผิดๆนั่นเอง การได้ไปฟังสิ่งที่ผิดๆการได้ไปศรัทธาสิ่งที่ผิด การได้ไปศึกษาการได้ไป บำรุงจากสิ่งที่ผิดๆเนี่ยก็สัญญานั้นก็จะนำมาซึ่งการระลึก ที่ผิดๆนั่นเอง ย่อมไประลึกเนี่ยตามระลึกถึงสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดปฏิบัติผิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการระลึกนี้มีอยู่เราไม่กล่าวว่าไม่มีก็แต่ว่าการระลึกนี้เป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดนะก็คือไม่เป็นไปเพื่อนิพพานนั่นเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่นมีศรัทธาไม่หวั่นไหว มีความเลื่อมใสยิ่งย่อมระลึกถึงตถาคตหรือสาวกของตถาคต การระลึกถึงนี้ยอดเยี่ยมกว่าการระลึกถึงทั้งหลายย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงความโศกและความร่ำไรเพื่อความดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัสเพื่อบรรลุญายธรรม เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่บุคคลมีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่น มีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่ง ย่อมระลึกถึงตถาคตหรือสาวกของตถาคตนี้เราเรียกว่า อนุสตานุตริยะก็คือการตามระลึกถึงสิ่งที่ประเสริฐนั่นเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอนุตตริยะ6ประการนี้แล ภิกษุเราใดได้ทัศนานุตตริยะ ได้สวนานุตตริยะได้ราภานุตตริยะ ยินดีในสิกขานุตตริยะเข้าไปตั้งบำรุงเจริญอนุสติประกอบด้วยวิเวกเป็นแดนเกษม ให้ถึงอมตะธรรม ผู้บันเทิงในความไม่ประมาท มีปัญญารักษาตน สำรวมในศีล ภิกษุเหล่านั้นแล ย่อมรู้ชัดซึ่ง ที่เป็นที่ดับทุกข์โดยการอันควร ก็คือเมื่อ ได้มาเห็นสิ่งที่ประเสริฐก็คือได้เห็นตถาคตหรือสาวกของตถาคตเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย ของแต่ละคนที่ได้ทำมานั่นเนี่ย ว่าจะมีปัญญาได้เห็นหรือไม่ว่า อันนี้คือธรรมวินัยของตถาคตที่ประกาศไปแล้วซึ่งพระองค์ตรัสว่าเป็น ศาสดาแทนต่อไปนั่นเองได้เห็นสาวกสาวกก็คือ ผู้ที่เดินตามคำสั่งสอนของพระศาสดาซึ่งในยะที่พระองค์ได้ตรัสไว้ก็คือ อริยบุคคลสี่จำพวกนั่นเอง นะก็คือโสดาบันสตคาคามีอนาคามีและอรหันต์นั่นเอง นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยถ้าเรา ได้ไปเห็นสิ่งที่ผิดแล้วนะก็จะตามมาถึงการได้ฟังสิ่งที่ผิด แต่ถ้าได้เห็นสิ่งที่ประเสริฐนะ ก็จะตามมาซึ่งความการได้ยินได้ฟังสิ่งที่ประเสริฐก็จะได้ ศรัทธาในสิ่งที่ประเสริฐ ได้ไปศึกษาสิ่งที่ประเสริฐและก็การบำรุงที่ประเสริฐและการตามระลึกถึงสิ่งประเสริฐ แล้วเขาก็จะมีปัญญารู้ได้ว่าเนี่ยอย่างที่พระองค์ตรัสไว้ว่าภิกษุนั้นเนี่ย ย่อมรู้ชัดเนี่ยซึ่งที่เป็นที่ดับทุกข์โดยการอันควรเขาก็จะรู้ว่า ปลายทางเหนือ สิ้นสุด ของธรรมวินัยนี้ก็คือการดับทุกข์เนี่ย ก็คือนิพพานนั่นเอง